เอาละครับ วันนี้เรามาถ่าย นายศิระนะครับ กันตชลีพรขี้กันนะครับ จะถ่ายจากมุมล่างนะครับ จะสอนอะไรครับ
ระวังเขาดึงนะ
เห็นอะไรเปล่า
โอ้ ไม่ออก มุมบนนี่
อ๋อเปลี่ยนมุมบ้างครับ
วาย
ว้า
มุมข้างสิ
มุมข้างมุมข้าง ล้อเล่นมุมบน
ติดใหญ่เลยด้านข้าง เอาเสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยววันนี้สีค่อยเช็ด
เปลี่ยนแล้ว
สั่งเขาว่า
นี่เห็นเปล่ายิ้มให้กล้องสิ
เฮ้ยโอ้ยติดตัวเลย มาดู